ตึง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  เรื่องเล่าเช้านี้ค่ะทุกคนกินหนมกันอีกแล้ว ตอนนี้ตีห้ากว่าๆนะคะยังไม่ตีห้าครึ่งเลย หนูอย่าแทะโทรศัพท์พี่ทำไม อย่าสิครับคนเก่ง มารวย รวยครับมานั่งรออ่านั่งรอก่อนคนเก่งนั่งรอก่อนครับนั่งรอ นั่งรอก้าวนั่งรอเออ พี่รวยนั่งรอนะครับอ่ะก้าวขอมืออุ้ยเก่งที่สุดสองข้างเลย อ่ะพี่รวยอ่ะขอดูพี่รวยหน่อยนะขอมือครับ สองข้าง <laughs> ไม่เต็มใจนี่น่าคนหล่ออุ้ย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  <laughs> ตีมือ ตีมือเอออย่างนั้นอ่ะมา อ่ะเออ เนี่ย พอแบบเนี้ยมันก็ตั้งได้เห็นไหม โทรศัพท์ตั้งได้นะ อืม อืม แอป <laughs> เลย โผล่ สองมือแล้วถนัดกว่าเยอะนะทุกคน หลับตาพริ้มเลยนะ เก่งที่สุด กี่นาทีเนี่ย โอ้โห กินเสร็จภายในสามนาทีกว่าๆนะจ๊ะ อืม ไปไหนล่ะ อืม รูปหล่อ ไปไหน หมดแล้วอ่ะ ทำไงดีอ่ะ หมดแล้วอ่ะ ยังตามมาเลียอีก เอ้ย ขออภัยที่หาวนะทุกคน นอนเหมือนไม่ได้นอนเลยคืนวันโกนวันพระเนี่ย นะ นะ ไอ้ชึบ ไอ้ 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 เอา มาแล้วค่ะ มาแล้ว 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 โอ้ย ตาย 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 แมวบ้านนี้ตายแน่ๆ นั่น เห็นหน้าแล้ว เห็นหน้าแล้ว ตาเขา สุดแสบ ไป นั่งรอเร็ว ไปนั่งรอเร็ว นู่น โอ้ย ง่ายท้อง เอานั่งรอ นั่งรอก่อน ดู ดูไอ้ก้าว ขอ ขอมือก่อน คนเก่ง ขอมือ พี่รวยขอมือครับ อ้าว อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว ขอแบ่งก่อน ขอแบ่ง เออ ต้องอย่างนั้น มองเห็นอะไรมั่งทุกคน อืมจะดึงทำไมล่ะลูก ดูดูเก้า เก้า อ่ะ สองใบสองใบ คนละใบเออ
ขณะนี้แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมาติดตามข่าวเช้าโลกไทยกันต่อนะ
อ่ะอันนี้สามใบ
เรื่องนี้เขาบอกว่าเนี่ยก็ฟังหูไว้
โอ้ยอย่าดึงทำไมเนี่ย
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ชวนขนหัวลุกเพราะว่ามีเจ้าของร้านรับจัดดอกไม้พร้อมทีมงานเนี่ยเขาไปรับจัดดอกไม้หน้าเมรุแล้วทำงานกันช่วงกลางคืนนะเออคือทำงานเนี่ยลูกน้องเนี่ยทำไประแวงไปทำไประแวงไปไม่สนจริงๆนะ
โอ้ยทำไมต้องดึงด้วยแล้วโหดร้าย
ระหว่างที่กำลังจัดดอกไม้อยู่หน้าเมรุเผาศพ มันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นได้ยินเสียงประตู เปิดปิดซ้ำๆของที่วางอยู่บนโต๊ะกลิ้งลงไปอยู่ใต้โต๊ะ ไปอยู่ตรงตะแกรงเผาศพโดยที่ไม่มีลมพัดนะ สุดท้ายเนี่ยเจ้าของร้านก็เลยโมโหด่าผีเลยฮะด่าสวนไปเลยข่มความกลัวด้วยการด่าผี
พี่ เลือกไปทำไม
อันนี้ไม่ใช่ผี อันนี้คนอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์
พอไหมเนี่ยหืม โอ้ย
มาหากินอยู่มาหูประตูใส่มาเฮ็ดเสียงของเขา
เพิ่งจะสามนาที
ตาย จะฮอดแฮงแล้ว
พวกเธอกินกันเกลี้ยงเลย
มาตาย
ดูแล้วย่าจะโตทันพวกเธอได้ยังไง
อยากได้บุญกับมาเข้าฝันบอกเลขเฮ็ดให้แล้วมาเฮ็ดสำราญแบบนี้
หืม
มันบ่ได้เกิดดอกค่ะคนบ่ได้เกิดกันเลี้ยงนั้น
ยันแน่โอ้โหดึงอื้อ
ผีกับผีเด้อ คือมันว่าตายหรอก
อื้อหืออื้อหือต้องยื้อยุดฉุดกระชาก
มิแต่บ้านี่แหละอยู่น้ำกัน
เอ้ย
เหรียญทำมาหากินอยู่มาหู
นะครับก็
อืม
บอกว่าเนี่ย ผีเป็นผีไปแล้วเนี่ยมีฤทธิ์มีเดชมันไม่เกิด สร้างกรรม มันเก่งมันไม่ตายหรอกอะไรประมาณนี้ นะครับ
ค่ะ ก็ลักษณะก็คือไม่กลัวผีเรียนผีแบบนี้นะคะ
<laughs> หมดแล้วทุกคนดูเหลือแต่ซากอารยธรรม
คุณพงเทพ นั่นเอง
ขณะเดียวกันนะในคอมเมนต์เนี่ยก็มี คนที่ดู
โอ้ยกัดนิ้วพี่ทำไมเล่าก้าวนี่
แต่บางคนก็ดราม่าบอกว่า
เออไอตัวนี้เว้ย
เอาผีลบหลู่
<laughs> จับไม่ได้ด้วยนะโดดหนี
ลบหลู่เนี่ย
สุดแสบ
งานที่คุณจัดหรือเปล่า